ประเทศไทยมีประชากร 66,171,439 คน มีเด็กในวัยเรียนมากกว่า 7,500,000 คน คุณเชื่อหรือไม่ว่ามีเด็กจำนวนมากกว่า 1,200,000 คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
เพราะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เด็กไม่ได้เรียนหนังสือ ไมเคิลถือว่าเป็นอะไรที่ น่าเสียดายมากๆนะครับ
กว่า 35 ปีที่มูลนิธิไอแคร์ ประเทศไทย อาสาสมัครและผู้ให้การสนับสนุนต่างมุ่งมั่นร่วมแรงร่วมใจ ที่จะทำทุกวิถีทางในการช่วยให้เด็กด้อยโอกาสและอยู่ในพื้นที่ห่างไกลได้เรียนหนังสือ เราพบข้อมูลมากมาย ทั้งครอบครัวยากจน ไม่มีทุนการศึกษา ขาดอุปกรณ์การเรียน และไม่น่าเชื่อว่าระยะทางระหว่างบ้านไปโรงเรียนก็เป็นอุปสรรคที่สำคัญต่อการเรียน
iCare ทำเรื่องการสร้างหอพัก ซึ่งอันนี้สำคัญมาก เป็นโอกาสทางการศึกษาของเด็กที่อยู่ห่างไกล หลายคนก็จะถามว่าทำไมต้องไปเร่งสร้างหอพักตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ถ้าเขาไม่มีหอพักลองนึกถึงสภาพที่เด็กจะต้องเดินทางไกลมาเรียนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการมีหอพักทำให้เขาได้รับโอกาสทางการศึกษาที่สูงขึ้น วันหนึ่งข้างหน้าเขาจะมีโอกาสมากขึ้นไปอีกหลังจากที่เขาจบจากที่นี่แล้วนะคะ ขณะนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าหอพักอันหนึ่งนะคะที่ iCare ได้ทำให้กับที่โรงเรียนดอยเวียงผานะคะ ซึ่งเรามาโรงเรียนนี้เป็นระยะเวลา 10 ปีแล้ว หอพักอันนี้นะคะเราทำทั้งชายและหญิงเป็น1ใน 18 หอพักที่เราได้สร้างไว้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะคะว่าหนึ่งในผลงานของเราอยู่ที่นี่แล้วก็ยังคงอยู่ แล้วก็เมื่อเรามีปัญหาเราก็กลับมาซ่อมแซมดูแล เราไม่ปล่อยค่ะ iCare เป็นการทำงานที่ต่อเนื่องและยั่งยืนนะคะ
โครงการหอปันน้ำใจไปให้ถึง เกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงและน้ำใจของ iCare ใช้เวลาความอดทนและได้เห็นผลเป็นรูปธรรม จากเด็กหอพักในวันนั้นเมื่อ 8 ปีที่แล้ว สู่ครูหอพักในวันนี้
มีนักเรียนของเรานะครับที่เคยเรียนที่นี่เป็นเด็กนักเรียนหอพักตั้งแต่อนุบาลนะครับซึ่งตัวนี้เป็นอยู่บ้านห้วยไร่นะฮะซึ่งห่างจากโรงเรียนเราไปประมาณ 20 กิโลนะครับเดี๋ยวนี้ก็กลับมาเป็นครูหอพักนะฮะโดยที่ได้รับเงินอัตราจ้างเงินเดือนจากภาครัฐ
หนูก็ขอบคุณทางมูลนิธิไอแคร์ที่ให้โอกาสให้ทุนแล้วก็สร้างหอพักให้หนูได้มาอยู่อาศัยนะตอนที่หนูลำบากถนนก็ไม่ดีเดินทางมาทุกวันอันตรายต่อตัวหนูด้วยหนูก็ขอบคุณทางมูลนิธิไอแคร์ที่มอบโอกาสนั้นให้หนูค่ะ
เด็กของเรานะคะที่มาอยู่หอพักนี่ส่วนมากจะอยู่พื้นที่ห่างไกล แล้วก็กันดารมากนะคะ ไม่สามารถเดินทางไปกลับได้นะคะต้องขอขอบคุณมูลนิธิไอแคร์ที่มอบโอกาสให้กับเด็กด้อยโอกาสทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่มีฐานะยากจน บิดามารดาหย่าร้าง แล้วก็เสียชีวิตนะคะ
จวบจนปัจจุบัน มูลนิธิไอแคร์ ประเทศไทย ได้รีโนเวทและสร้างหอพักมาถึง 18 หอ กระจายไปทั่วพื้นที่ห่างไกลของประเทศไทย และในปัจจุบัน มูลนิธิไอแคร์ ประเทศไทย ยังคงขยายการสร้างหอพักที่จำเป็นอย่างต่อเนื่อง ในอีกหลายจังหวัดที่ห่างไกล เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาของเด็กผู้ด้อยโอกาสอีกทางหนึ่ง
ในพื้นที่ราบถ้าไม่ใช่ที่บนดอยเราก็จะมีการให้จักรยานเพราะเด็กบางคนก็ไม่มี access ที่จะมาถึงโรงเรียนได้เลยดังนั้นการที่เรามอบจักรยานให้สำหรับเด็กที่อยู่ห่างไกลประมาณ3กิโลถึง5กิโลเนี่ยนะคะทำให้เขามีจักรยานมาเรียนหนังสือได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ
นอกจากนี้มูลนิธิไอแคร์ ประเทศไทย ได้มอบรถจักรยานให้ทางโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กนักเรียนที่ยากจนในพื้นราบที่จำเป็นในหลายจังหวัดได้ใช้ในการเดินทางมาโรงเรียนมามากกว่า 700 คัน และอีกหนึ่งโครงการที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือ มูลนิธิไอแคร์ ประเทศไทย ได้คัดเลือกนักเรียนนักศึกษาเพื่อมอบทุนการศึกษาในทุกระดับชั้นเรียน ตั้งแต่ประถม มัธยม และมอบทุนจนจบมหาวิทยาลัย เป็นที่น่าชื่นใจว่าน้องๆเหล่านี้ที่จบการศึกษาออกมาได้ มีงานทำเป็นเสาหลักของครอบครัวได้อย่างสมความภาคภูมิ
โรงเรียนวัดสระแก้วเนี่ยโชคดีที่มีมูลนิธิไอแคร์เนี่ยมาสนับสนุนมาดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะทีมงานตั้งแต่ คุณไมเคิลคุณพ่อคุณแม่และทีมงานมีความตั้งใจที่จะดูแลตลอดสำหรับนักเรียนทุกคนที่ได้รับทุนจากมูลนิธิไอแคร์ดีทุกคนเลยค่ะ ออกมาเนี่ยมีงานทำบางคนเงินเดือน 3-4 หมื่นนะคะ เห็นคุณภาพของเด็กเห็นความตั้งใจของทางมูลนิธิให้กับเด็กๆและลูกๆของเรา ต้องกราบขอบพระคุณทางมูลนิธิไอแคร์เป็นอย่างสูงยิ่ง ที่เมตตาเรามาโดยตลอด ปีนี้ถ้ามาอยู่เนี่ยให้ทุนถึงปีที่ 8 จริงๆไอแคร์มาเป็น10 ปีแล้วนะคะ
มูลนิธิไอแคร์ ประเทศไทย ขอขอบคุณอาสาสมัครและผู้สนับสนุนทุกๆท่านที่มีใจเดียวกัน ในวันนี้พลังและแรงใจจากพวกเราทุกคนได้เปลี่ยนชีวิตให้กับเด็กๆผู้ด้อยโอกาส ให้มีคุณภาพเพียบพร้อมด้วยคุณธรรม จริยธรรมอันดี สามารถสร้างอนาคต และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาตัวเอง ครอบครัว สังคม และประเทศไทยของเราอย่างยั่งยืนได้อย่างแท้จริง ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ คุณคิดว่าสิ่งที่เหลือคืออะไร สิ่งที่เหลือก็คือน้ำใจที่มอบให้กัน นับตั้งแต่ปี 2555 มูลนิธิไอแคร์ประเทศไทย อาสาสมัครและผู้สนับสนุนได้ร่วมมือกันมอบความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเร่งด่วน จากภัยพิบัติทุกด้านมามากมาย 4 เหตุการณ์เพลิงไหม้ชุมชน 1 เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของประเทศไทยที่จังหวัดเชียงราย 6 เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่หมู่บ้านถูกตัดขาด ภัยหนาวที่เกิดขึ้นในทุกปี โดยเฉพาะพื้นที่ชายขอบที่ขาดแคลน ทุกเหตุการณ์เร่งด่วน มูลนิธิไอแคร์ประเทศไทย เข้าถึงทุกพื้นที่เพื่อมอบถุงยังชีพ อาหาร น้ำดื่ม ทั้งมอบเงินช่วยเหลือทุกครอบครัวที่ประสบภัย โรคระบาดจากโควิด -19 เมื่อ 8 ชุมชน 12 แคมป์ก่อสร้างถูกล็อกดาวน์ ไม่สามารถเข้าถึงอาหารและปัจจัยจำเป็น มูลนิธิไอแคร์ประเทศไทย อาสาสมัคร และผู้สนับสนุนต้องเร่งระดมความช่วยเหลือฉุกเฉิน รวมมอบอาหารปรุงร้อนมากกว่า 126,000 กล่อง เข้าถึงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในทุกวัน รวมกว่า 134,000 คน ในระยะเวลามากกว่า 5 เดือน รวมทั้งการมอบหน้ากากอนามัย N95 กว่า 2,500 ชิ้น ในยามที่ขาดแคลน มอบชุดยาป้องกันและรักษา มอบชุด PPE สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้ามากกว่า 20,000 ชุด และของอื่นๆอีกมากมายที่จำเป็น เพราะความเดือดร้อนของผู้ประสบทุกข์ภัยพิบัติรอไม่ได้ น้ำใจจากเพื่อนสู่เพื่อนในยามยาก นี่คือสิ่งสำคัญที่มูลนิธิไอแคร์ประเทศไทย และผู้มีจิตเมตตา มุ่งมั่นที่จะทำเพื่อเพื่อนคนไทย สังคมไทยตลอดมาและตลอดไป เพราะเราเชื่อมั่นในคุณงามความดี มูลนิธิไอแคร์ประเทศไทย